สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับวันอังคารที่ 28 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เดี๋ยวเรามาเกาะติดในส่วนของสถานการณ์สภาพอากาศในช่วงวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ลักษณะอากาศโดยทั่วไปนะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมประเทศไทยเริ่มที่จะมีกำลังค่อนข้างจะแรงขึ้นนะครับก็ลักษณะเช่นนี้นะครับทำให้ประเทศไทยตอนบนนะครับอากาศจะเริ่มเย็นลงอีกครั้ง 1-2 องศาเซลเซียสในวัน 2 วันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังในส่วนของอากาศเย็นนะครับอากาศกลับมาเย็นอีกระลอกหนึ่งแล้วนะครับในส่วนของทางด้าน ตอนบนของประเทศส่วนตอนล่างของประเทศนะครับมรสุมตะวันออกเฉียงใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทะเลอ่าวไทย แล้วก็ภาคใต้รวมทั้งทะเลอันดามันนะครับมีกำลังแรงขึ้นส่งผลทำให้ทางด้านภาคใต้ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับในโซนภาคใต้ในช่วงระยะนี้ แล้วก็ในส่วนของตอนบนก็จะเริ่มมีอากาศเย็นแล้วนะครับแถวภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนบนนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของข้อมูลวันนี้กันนะครับเป็นข้อมูลจาก กรมอุตุนิยมวิทยา เดี๋ยวไปดูในส่วนของเรดาร์ฝนก่อนนิดนึงนะครับช่วงเช้านี้ก็ยังคงมีฝนถล่มหนักอยู่ในโซนนี้นะครับแถวอำเภอเบตงยะลาเนี่ยครับอำเภอทานโตอำเภอบันนังสตาอำเภอรือเสาะนะครับนราธิวาสอำเภอบาเจาะนราธิวาสนะครับ อำเภอเมืองนราธิวาสอำเภอตากใบอำเภอสุไหงปาดี อำเภอสุขิรีสุขินอำเภอแว้งนะครับอำเภอสุขิรินอำเภอจะแนะนะครับอำเภอศรีสาครอำเภอระแงะ อำเภอสุไหงปาดีนะครับอำเภอสุไหงโกลกนะครับแล้วก็สายบุรีปัตตานี อำเภอทุ่งยางแดงปัตตานีอำเภอมายอปัตตานีนะครับ อำเภอรัตนภูมิสงขลาอำเภอบางกล่ำสงขลานะครับอำเภอหาดใหญ่ อำเภอปากพยูนพัทลุงอำเภอป่าบอนพัทลุงนะครับอำเภอเขาชัยสน อำเภอกงหลาพัทลุงอำเภอศรีนครินทร์พัทลุงนะครับอำเภอเมืองพัทลุงอำเภอควนหนุนพัทลุงนะครับอำเภอศรีบรรพตพัทลุงอำเภอป่าพยอมพัทลุง อำเภอระโนดสงขลานะครับ อำเภอโซนนี้จะเป็นอำเภอสิงหนครสงขลาก็มีฝนนะครับเมืองสงขลาหาดใหญ่ ควนเนียงและก็รัตนภูมินะครับ ส่วนโซนนี้ย่านตาขาวตรังอำเภอนายงตรัง อำเภอเมืองตรังนะครับอำเภอห้วยยอดตรังอำเภอรัชดาตรังอำเภอสีเกาตรังนะครับอำเภอกันตังตรังอำเภอวังวิเศษตรังนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นคลองท่อมกระบี่ อำเภอลำทับกระบี่อำเภอเหนือคลองกระบี่อำเภอเขาพนมกระบี่อำเภอเมืองกระบี่นะครับอำเภออ่าวลึกกระบี่นะครับ แล้วก็เป็นบ้านนาสารสุราษฎร์ธานีอำเภอกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีเมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอขนอมนครศรีธรรมราชนะฮะ แล้วก็สิชนนครศรีธรรมราชอำเภอท่าศาลาอำเภอนบพิตำนะครับอำเภอพิปูน อำเภอฉวาง อำเภอถ้ำพนราอำเภอช้างกลางอำเภอนาบอนอำเภอทุ่งสงนะครับอำเภอบางขันอำเภอร่อนพิบูล อำเภอจุฬาภรณ์นะครับอำเภอชะอวดอำเภอเชียรใหญ่อำเภอหัวไซนะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่ยังคงต้องตกต้องเฝ้าระวังนะครับตกหนักต่อเนื่อง ดูในส่วนของทิศทางนะครับก็จะมีกลุ่มฝนที่เข้ามาเติมจากอ่าวไทยนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่า มีกลุ่มฝนชุดใหญ่ที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาจากอ่าวไทยน่าจะเข้ามาเติมช่วงสายๆเพราะฉะนั้นในช่วงวันนี้ภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังหนักอย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนของกลุ่มฝนที่กำลังถล่มเข้ามาในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูโซนภาคใต้ตอนบนนะครับตอนบนก็แถวชุมพรนะครับพะโต๊ะชุมพรฝนถล่มหนักนะครับ อำเภอหลังสวนชุมพรอำเภอละแมนะครับ อำเภอเมืองระนอง อำเภอระอุ่นบางส่วนอำเภอกระบุรีนะครับอำเภอกะเปออำเภอสุขสำราญระนองอำเภอคุระบุรีอำเภอบ้านตาขุนอำเภอท่าฉางอำเภอวิภาวดีอำเภอไชยาอำเภอท่าชนะนะครับ แล้วก็อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับแล้วก็ขนอมนครศรีธรรมราชวิภาวดีสุราษฎร์ธานี ท่าฉางนะครับโซนคุระบุรีพังงาสุขสำราญระนองนะครับเป็นกลุ่มฝนที่ยังคงตกหนักต่อเนื่องในโซนทางด้านภาคใต้นะครับในช่วงวันนี้นะครับ ส่วนอากาศนะครับอากาศในตอนเช้าวันนี้ตอนบนของประเทศเดี๋ยวเราไปเช็คในส่วนของอุณหภูมินิดนึงนะครับ อากาศเริ่มที่จะเย็นลงอีกแล้วนะครับในช่วงเช้าวันนี้ ทางด้านภาคเหนือนะครับภาคเหนือนี่กลับมาต่ำอีกแล้วนะครับ นี่นะครับที่ปายนะครับทำลายสถิติอีกแล้วต่ำสุด13องศาเซลเซียสนะครับอำเภอปายนะครับ13องศาเซลเซียสอำเภอปายแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับอุณหภูมิต่ำนะครับ14องศาเซลเซียสขุนยวม16องศาเซลเซียสแม่เสลียง16องศาเซลเซียสนะครับแม่แจ่มเชียงใหม่15องศาเซลเซียสอมก๋อยเชียงใหม่15องศาเซลเซียสนะครับ อำเภอเมืองเชียงใหม่18องศาเซลเซียสอำเภอเชียงดาว17องศาเซลเซียสนะครับชัยปราการและแม่อายเชียงใหม่16องศาเซลเซียส อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ15องศาเซลเซียสนะครับอำเภอพาน16องศาเซลเซียส อำเภอเชียงคำพะเยา16องศาเซลเซียสอำเภอพะเยาอำเภอเมืองพะเยา18องศาเซลเซียสนะครับ อำเภอปัวน่าน15องศาเซลเซียส เมืองน่านนะครับ18องศาเซลเซียสนะครับงาว2 18 19องศาเซลเซียสนะครับลำปาง19องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของแม่สอดจังหวัดตากกับพบพระนะครับ20องศาเซลเซียสท่าสองยาง19องศาเซลเซียสนะครับ อุ้มผาง18องศาเซลเซียสนะครับ กำแพงเพชรอำเภอเมือง22องศาเซลเซียสอำเภอเมืองตาก22องศาเซลเซียสนะครับ สวรรคโลกสุโขทัย22องศาเซลเซียสอุตรดิตถ์22องศานะแพร่20องศาวังชิ้น20องศาอำเภอเมืองลำปาง19องศาลี้ลำพูน18องศานะครับอำเภองาวลำปาง18องศานะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับนครไทยพิษณุโลก 20 องศาเซลเซียสเช้านี้นะครับหล่มสักเพชรบูรณ์ 21 องศาเซลเซียสหนองไผ่เพชรบูรณ์วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์ 22 องศาเซลเซียสนะครับ หนองบัวนครสวรรค์ 23 องศาพิจิตร 22 องศาพิษณุโลก 22 องศาเซลเซียสนะครับ นครสวรรค์อุทัยธานี 23 24 องศาเซลเซียส ลพบุรี 23 องศาเซลเซียสนะครับเดี๋ยวข้ามมาดูฝั่งอีสานนะครับ ภูเรือ 17 องศาเซลเซียสเช้านี้ อำเภอเมืองเลย 20 องศาเซลเซียสเชียงคาน 20 องศาน้ำโสมอุดร 20 องศาเซลเซียส หนองคาย 21 องศาเซลเซียสนะครับสร้างคอมอุดร 21 องศาเซลเซียสอุดรธานีอำเภอเมือง 20 องศา นากลางหนองบัวลำพู21 19 องศาเซลเซียสนะครับ นาว่านครพนม 20 องศานะครับอำเภอเมืองนครพนม 19 องศานะครับบึงกาฬ 19 องศาพรเจริญบึงกาฬ 21 องศานะครับ อำเภอเมืองสกลนคร 20 องศาเซลเซียส กุชินารายกาฬสินธุ์กับมุกดาหาร 21 องศาเซลเซียสอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ 21 องศาเซลเซียสนะครับขอนแก่น 20 องศาเซลเซียสชุมแพบ้านไผ่ขอนแก่น 20 องศาเซลเซียสนะครับ ชัยภูมิ 21 องศาเซลเซียสบำเหน็จนรงค์ชัยภูมิ 21 องศาเซลเซียสบัวใหญ่ 21 องศานะครับ โคราชปากช่อง 20 องศาเซลเซียสนะครับนครราชสีมา 21 องศาเซลเซียสคอนบุรี 20 องศาเซลเซียสนะครับ บุรีรัมย์สุรินทร์ 21 องศาเซลเซียสนางรอง 21 องศาเซลเซียส พยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคาม 21 องศาเซลเซียสนะครับศรีสะเกษ 21 องศาเซลเซียสอุบลราชธานี 21 องศาเซลเซียสนะครับขุขันธ์ศรีสะเกษ 21 องศาเซลเซียส กันทรลักษ์ ศรีสะเกษ 20 องศาเซลเซียสเดชอุดมอุบลราชธานี 20 องศานะครับ สุรินทร์ 21 องศาเซลเซียสบุรีรัมย์ 21 องศาเซลเซียสนะครับนางรอง 21 องศาเซลเซียสนนดินแดง 20 องศาเซลเซียส ตาพระยา 22 องศาคอนบุรีโคราช 20 นะครับอำเภอเมืองโคราช 21 ปากช่องอากาศดี 21 องศาเซลเซียสนะครับ ปราจีนบุรี 23 สระแก้ว 23 องศาเซลเซียสนะครับคลองหาดคลองตะเภา 22 สอยดาวจันทบุรี 20 นะครับอำเภอเมืองจันทบุรี 23 ตราด 24นะอำเภอแกลงระยอง 23 นะครับ อำเภอเมืองระยอง 22 พัทยา 25 ชลบุรี 23 ฉะเชิงเทรา 24 นะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 23 องศาเซลเซียสนะครับ ราชบุรี 24 นะครับสวนผึ้ง 22 กาญจนบุรี 24 นะครับไทรโยค 23 หันคาบ้านไร่ชัยนาท 24 บ้านไร่ 22 นะครับอุทัยธานี 24 องศาเซลเซียสนะครับนี่คือในส่วนของอุณหภูมิในช่วงเช้านี้นะครับท่านผู้ชมก็หลายพื้นที่ก็อุณหภูมิเริ่มลดลงนะครับ ก็พรุ่งนี้น่าจะลดลงต่อเนื่องนะครับแล้วก็มาเช็คแนวในส่วนของการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้นะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ และประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มนะครับรวมทั้งระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วยนะครับชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับสำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ ภาคเหนือนะครับอากาศเย็นนะครับ ถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยยอดดอยอุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศานะครับ พื้นราบนะครับต่ำสุด 15-22 องศาสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงนะครับต่ำสุด 16-21 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ยอดภูต่ำสุด 11-16 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนโดยอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยนะครับกับมีลมแรงนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่งภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับ ในส่วนของคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรนะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันเน้นภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับ ในส่วนของคลื่นนะครับสุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรนะครับ นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง 2-3 เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรนะครับ นี่คือในส่วนของ คาดการณ์การพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้นะครับ แล้วก็วันนี้มีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองนะครับประกอบไปด้วยสุราษฎร์ธานีภูเก็ต กระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลายะลานราธิวาสและปัตตานีนะครับก็ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องในวันนี้ในส่วนภาคใต้นะครับโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ